สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้มาพ้อกับถิ่นอีสานคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินยำหอยนางรมพี่น้อง จากตำมาหลายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กินยำแน่เพิ่นว่า มาครับพี่น้อง นี่ยำ น้ำก็หลายๆ พี่น้อง นี่น้ำมัน มาพี่น้องมา เบิ่งกันนะ คำแรก นี่พี่น้อง ตัวมันก็ใหญ่พอประมาณดอกพี่น้อง นี่ มา แซ่บพี่น้อง ผักมีหยังไง ถั่วพู ผักกาด ผักสะแหน่พี่น้องเนี่ย นั่นพี่น้อง แซ่บเหมือนกันอีกคือเก่าแม่ง แต่มื้อนี้ยำหอยนางรมพี่น้อง มื้อแลงก็กินแต่ตำแต่ตำพุ้นนะ ยำจักมื้อแน่นะ มื้อนี้เลยยำเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บนำกันอีกคือเก่าเลย หมากแตงพี่น้อง แก้เผ็ด มีคนบอกว่ายามกินจะกินไวหลายพุ้นนะ กินแต่ช้าแน่ กินไวหลายสิติดคอเด้อเพิ่นว่า แซ่บพี่น้อง มะเขือเทศ ผักสะแหน่เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเลย มีตัวหัวใหญ่เลยพี่น้องพุ้นนะ หอยนางรม กินกับโจ๊กผู้เข้ากันดีขนาดพี่น้อง ผักสะแหน่เฮาก็เข้ากัน เว้าเรื่องง่ายเนาะ เว้าง่ายผักเข้ากันเบิด <laughs> เอา แซ่บ บอกบ่ได้มันเต็มปาก เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บพี่น้อง คำนี้ผัก ซดน้ำไม่ได้เลยพี่น้อง น้ำมันออกเปรี้ยวๆ จังหน่อย เผ็ดจังหน่อย นี่คือยำหอยนางรมเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่เพิ่นก็มีคนมาถามหลายว่ากินเผ็ดบ่แสบท้องบ่ มันก็แสบอยู่นิดหน่อยพี่น้อง แต่ผมก็มักกินเผ็ดเนาะ คันบ่กินเผ็ดก็กินบ่แซ่บคือว่าล่ะ เผ็ดเค็ม ของมัก เบิ่งน้ำมันพี่น้อง ถามว่าเผ็ดก็เผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย คันเผ็ดเฮากินผักหลายๆ แก้ได้อยู่ คือบางแจงพี่น้อง แก้ได้อยู่ โอ้ แซ่บดีพี่น้อง ยำหอยนางรม มื้อใดก็มีแต่ตำแต่ตำเพิ่นเนาะ ก็ยำแหน่จักมื้อเนาะ มื้อนี้เลยจัดเลยพี่น้อง ยำหอยนางรม ยำก็แซ่บคือเก่าเลยพี่น้อง มีหยังใดว่าสิบ่แซ่บ ผักสะแหน่ขอเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ยำหอยนางรม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เริ่มน้ำตาแตกแล้ว หมากแตง แก้เผ็ด ว้า แซ่บดีพี่น้อง น้ำมันแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย อ้าว แซ่บดีพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ยำหอยนางรมพี่น้อง ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ